นะครับก็มาดูกันนะครับ หนูบุญกับน้องมงกุฎนะฮะปีนต้นไม้ครับ ปีนต้นมะม่วงขึ้นไป ปรากฏว่าหนูมงกุฎ ลงไม่ได้นะครับ
ผมติดเลย
ลงไม่ได้เพราะว่าเอาผมไปติดกับ ลวดบนต้นไม้นะครับเอาออกดิ
เอาเอาไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เอาออกให้หน่อย
เอาออกดิ
เอาออกไม่ได้
ยังไง
เอาออกให้หน่อย เร็วๆจะตกต้นไม้อยู่แล้ว
ทำยังไง โอ้ นะครับปรากฏว่า เอาลวด
ติด
ติดผมนะครับ เอา
ไอ้ผมค่ะเออ
เอา
จะลงได้ไหมเนี่ย
เอาลงมา เอาแล้วก็เสียบเข้าไปอีก
นี่
นะครับลงมา ซนกันนักนี่ อือหือ
ดูฝั่งนี้ก็ได้
<coughs> ไปปีนต้นไม้กันนะครับ